อัปเดต อัปเดต กูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากูกูเจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ที่ภาคเหนือ
ปีกมาช่วงอู้จ๋าสนทนาในวันนี้นะเจ้า อย่างที่บอกไปต้นรายการ
เจ้า
วันเด็กแห่งชาติที่หลายๆคนรอคอย
แม่น
อืมทางสวนสัตว์เชียงใหม่เปิ้นก็ได้จัดกิจกรรมเหมือนกันนะเจ้า
เจ้า
วันนี้ทางด้านของท่านผอสวนสัตว์เชียงใหม่เปิ้นจะได้มาอู้จ๋าในเรื่องของการกิจกรรมดีๆโปรโมชั่นดีๆ
แม่นละเจ้า อ่า
มีอย่างต้อนรับน้องๆนะเจ้า ต้อนรับเข้าสู่รายการกันก่อนเลยนะเจ้ากับทางท่านผอวุฒิชัยม่วงมันผู้อำนวยการสวนสัตว์เจียงใหม่ ท่านผอสวัสดีเจ้า
ผอสวัสดีเจ้า
ครับ สวัสดีครับ
ป้ากันแฮมแล้วเจ้า
ครับ
วันเด็กนี่ต้องบอกว่าเป็นวันตีละออนรอคอย
อืม
แล้วสวนสัตว์ถือเป็นแฮมหนึ่งสถานตีตีละออนยากจะไปแอวนะเจ้า
แม่นละเจ้า
ครับ
เออ และยังปีนี้เองถ้าอู้ถึงกิจกรรมเนี่ยองค์การสวนสัตว์เปิ่นมีหกตีตัวกันหกสวนสัตว์ตัวกัน
อืม
แม่นครับแม่น
ตีอยากจะให้น้องๆเข้าไปแอว
ครับ
แล้วสวนสัตว์เชียงใหม่ก็คือเป็นหนึ่งในห้านเออ
ครับ หนึ่งในหกแห่งของสวนสัตว์
เจ้า
เจ้า
นะครับ ซึ่งเรามีที่เดียวในภาคเหนือนะครับ
โอ้โห
ครับ
ก่อนที่เขาจะไปอู้ถึงกิจกรรมคุณจันจิราต้องบอกว่าก่อนหน้าเนี่ยท่านผอมาเตือนหนึ่งแล้วมาประชาสัมพันธ์กิจกรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
อืม เจ้า แม่นแล้ว
แม่นครับ
เจ้า
ย้อนไปถามบรรยากาศวันนั้นแถมสักน้อยหนึ่งเป็นจะได้พองเจ้ากิจกรรมที่ผ่านมา
ครับ เราเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า นะครับเนาะ ยี่สิบเก้า
เจ้า
สามสิบ สามสิบเอ็ด หนึ่ง สี่วันนะครับ
อืมเจ้า
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยวันที่ สามสิบเอ็ด เนี่ยนะครับ
อืม
เรามีคน เอ่อ เราสามารถจำหน่ายบัตรได้เยอะมาก
โอ
นะครับ เยอะมากก็
้
เอ่อ ต้องบอกว่า พอๆกับปีที่แล้วเลย
อ
อ
นะครับคืน
ื ม
มเจ้า
ทะลุมากกว่า หนึ่งหมื่น คน
โอ้โ
นะครับ
ทะลุเป้า
ห
ทะลุเป้า
ทะลุเป้า
เจ้า
คนไปแอวกันหน้าขนาดเลย เดี๋ยวมีบรรยากาศมาคือคุณผู้ชมได้พอตัวหนา
ครับ
อ๋อเจ้า
ว่าบรรยากาศช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ จริงๆแล้วนักท่องเที่ยวเนี่ยไปแอวตั้งแต่เจ้าเลยเจ้าก็เจ้า
แม่นครับแม่นครับ
อ๋อ
อืม
ไปตั้งแต่เช้าเลย เพราะว่าเขามีหลากหลายเนาะ ตั้งแต่กิจกรรมช่วง เอ่อ หน้าสวน หน้าสวนสัตว์นะครับ จนถึงด้านในสวนสัตว์
อืม
กับมีห้องรับแขกธรรมชาตินะครับ
เจ้า
มีดอกไม้งามๆนะครับ
ห้องรับแขกธรรมชาติ
ครับ
นี่บรรยากาศ
อืมเจ้า
ตั้งแต่ช่วงเช้าเลยก็มี
โอ้คึกคักขนาดเลยเจ้า
นักท่องเที่ยวผู้ปกครองเนี่ยป้าเล็กละออนมาแอวกันนักขนาดเลย ส่วนใหญ่ไปแอวโซนไหนเจ้าผอเจ้า
ก็ตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับ อย่างที่เรียนให้ท่านผู้ชมฟังนะครับ แล้วก็เรียนให้คุณกิฟต์ฟังนะครับ
เจ้า
เอ่อ ว่าในส่วนของ เอ่อ สวนสัตว์เฮาเนี่ย เขามีห้องรับแขกธรรมชาติที่เฮารังสรรค์ปลูกดอกไม้
เจ้า อ
งามๆนะครับมีดอก
ื ม
อืม
กล้วยไม้มากกว่า หนึ่งหมื่น ต้น
เจ้า
นะครับ แล้วก็สวนเฟิร์นหลากหลายชนิด
อืม
นะครับ อันนี้คือห้องรับแขกตามธรรมชาติ ส่วนที่สองนี่จะเป็นโซนวัฒนธรรม ทำจำลองเหมือนถนนคนเดินน้อยๆ
เจ้า
อ๋อเจ้า
นะครับ แล้วก็เป็นโซนมินิซู
อืม
โซนมินิซูเนี่ยเราอ่อนก็จะจะสนใจ เพราะว่ามีสัตว์จำนวน เอ่อ สัตว์เนี่ยหลาก
ตัวน้อยๆนะเจ้าเออ
น้อยหลากหลายชนิดนะครับ
อ๋อมินิซูก็คือสัตว์ตัวน้อย
เอ่อครับ ครับ
แม่น
เจ้าอืม
นกนะครับ เราสามารถที่จะเพาะขยายพันธุ์นกแก้ว Blue and Gold Macaw เนี่ยนะครับ
โอ
อ๋อ
้
ได้จำนวนมาก
เจ้า
นะครับ แล้วก็นกแก้วซันคอนัว ซึ่งมีสีสันสวยงาม
เจ้า อืม
นะครับ ละอ่อนก็ชอบเข้าไปอยู่ในบริเวณจุดมินิซูเพื่อที่จะถ่ายรูปกับสัตว์น้อยๆนี่ครับ
เจ้า
อื
อันนี้ก็คือห้องรับแขกตีผออู้แต่กี้นี่
ม อ๋อ เหมือนสวนดอกไม้
ถ้าเขาขี่รถเข้ามาก็คือเขาก็จะเจอเลยเนาะเจ้าผอเจ้า
แม่นครับ และในในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาของทุกวันเนี่ยนะครับ ในวันหยุดเนี่ยจะมีขบวน mascot parade
อื
นะครับ และ mascot dance เราจะเอามาสคอตเนี่ยทั้งหลายน้องๆนะฮักๆเนี่ยฮะที่
ม
อ๋อ
แต่งชุดมาสคอตเนี่ยไปอยู่ในสวนนะครับสวนกล้วยไม้แล้วก็แล้วก็เต้น
เจ้า
dance ตัว
อ๋อเต้น
โอ
นะครับ
เปิดเพลงอีกอะเจ้า
้ยน่ารักขนาด
ท่านผอ
แม่นครับเปิด
นี
อ๋อเปิดเพลงให้พั
เพลง
่
ดมาสคอตเปิ้นเต้นเนาะ
นะฮะ อันนี้เป็น
เฮายังอยากไปเลยอะ
ขบวนนะครับ
<laughs> นำทีมโดยท่านผอและน้องๆมาสคอต
<laughs> เจ้า
เต็มเลยจัดเต็มกันมาเลย แต่กี้ผอบอกว่าทุกๆวันหยุด
อืม
ครับ
แสดงว่าเสาร์ติด
เสาร์อาทิตย์
สิบเอ็ดโมง
เจ้า
เจ็ดโมง
ของวันเสาร์วันติด
ครับ และนักขัตฤกษ์
เขาก็จะมีอ๋อ
อ๋อ
ครับ
นี่เป็นบรรยากาศเอามาฝากกันคุณผู้ชมโอ้ต้องบอกว่าแต่ละเตือตีสวนสัตว์เชียงใหม่เปิ้นจัดกิจกรรมเนี่ยบรรยากาศคึกคักขนาด
คือคัก
เพราะว่าเป็นแห่งหนึ่งสถานที่ตีน้องๆไข่ไปแน่เออ
แม่น ผู้ใหญ่อย่างเฮายังอยากไปเลยอะ
อืม
เนาะ
หันค่าหันพี่ๆมาสคอตมา
อืม
นี่
นี่นะ แบบ
วันนี้เป็นส่วนหนึ่ง
อืม
ก็อยากจะเต้นไปโตยละ
วันนี้เอาส่วนน้อยๆมา
ครับ ครับ
เออ เอามา
อ่า
เล็กน้อยนะเจ้าเป็นน้ำจิ้ม
แมน
อืม
อืม
เป็นเสือกับแพนด้าแดงอันนี้คือมีในสวนสัตว์เชียงใหม่ก็เจ้า
ไผ่ แพนด้าแดง
มีครับ มีครับ มี
อืม
อ๋อ
ถึงเสือตัวแพนด้าแดงตัวนะครับ
อย่างนี้ก็คือเป็นแบบเหมือนสามารถที่สมมติน้องๆเปิ้นเจอ
อืม
พี่ๆมาสคอตแล้วต้องไปตามหา
ไปดูตัวจริงได้ที่สวนสัตว์เชียงใหม่
อ่าว่าอยู่โซนไหน
ครับ
เออเจ้า
อ่า
อืม
อันหลังจากบรรยากาศแล้ว มาเรื่องวันเด็กที่เรารอคอยวันพรุ่งนี้กันเจ้า
อืม
ครับ
ท่านผอเจ้าในวันพรุ่งนี้นะเจ้า ทางสวนสัตว์เชียงใหม่มีกิจกรรมอย่างพิเศษที่รอต้อนรับน้องๆพ้องเจ้า
ครับเอ่อสำหรับละอ่อนนะครับวันพรุ่งวันวันเด็กเนาะก็
เจ้า
เจ้า
คือวันเสาร์หรรษาวันเด็กแห่งชาตินะครับ
อืมเจ้า
ที่สวนสัตว์เชียงใหม่
อืม
นะครับเอ่อหนึ่งเข้าฟรีนะ
เข้าฟรี
เด็กๆเข้าฟรีเจ้า
เข้าฟรีครับ ละอ่อนอายุไม่เกิน สิบสอง ปีนะครับ สิบ
อ๋อ
อืม
สอง ขวบเนาะไม่เกินเข้าฟรี
เจ้า
เจ้า
นะครับ อันที่สองก็คือเล่นกิจกรรมฟรีนะครับ
อืม เจ้า
อันที่สามเล่นสวนน้ำฟรีแหม
โอ
มีสวนน้ำ
้
ท้าทายให้อากาศหนาว
ตอย
โอ้โห
<laughs>
เขาจะไปใส่ชุดว่ายน้ำแล้วก็ไปเล่นสวนน้ำเออตีสวนสัตว์เชียงใหม่
ครับ แม่น นะฮะ
จริงๆแล้วสวนสัตว์เชียงใหม่นี่เปิ่นไม่ได้มีแค่โซนสัตว์
เจ้า
เปิ่นมีสวนน้ำ มีห้องสมุดแห่งการเรียนรู้
อืม
แม่นครับ
อ๋อ
เออ
ฮะเรามีแหล่งการเรียนรู้
เจ้า
Zoo Kids Zone
เจ้า
นะครับ บริเวณนั้นก็จะจัดความหลากหลายของสัตว์นะครับจะมีสัตว์สตาฟนะครับ
อืม
ที่จะจัดให้น้องๆหันว่าตัวแต่มันเป็นอย่างนี้เนอะอันนี้ตอนนี้มัน
เจ้า
อืม
ได้ตายแล้วนะครับ ได้เสียเ
เจ้า
อ๋อเจ้า
สียชีวิตไปแล้วนะถ้าเป็นอยู่เนี่ยรูปร่างหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้อย่าง
อ่
อื
เงี้ยนะครับ
า
ม
แล้วก็จะมีอุปกรณ์สำหรับการล่าสัตว์ว่าอันเนี้ยอุปกรณ์เหล่านี้บดีใจเนอะบดีเอาไปล่าสัตว์นะ
เออ ห้ามนะเออ
ครับ แม่น อันนี้ก็ที่ซูคิโซนนะครับ
อืม
เจ้า
แล้วก็จะมีแหมหลายที่ที่เวทีใหญ่นะครับ ก็จะมีรางวัลมากมาย
มีเวทีโตย
นะครับ นะครับเวที
อืม
อืมเจ้า
ใหญ่ ตั้งตั้งแต่เช้าเลยจนถึงเย็นเลย
เจ้า
เจ้า
นะครับ วันพรุ่งนี้
เวทีใหญ่ของเขานี่ตั้งอยู่จุดไหนบ่ฮู้เจ้าผอเจ้า
อ๋อบริบริเวณจุดแสดงความสามารถสัตว์เดิมอ่ะตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อแล้วเป็นว่า Animal เอ่อ Multi Animal
อ
นะครับ คือื
ม
การแสดงความหลากหลายทางพฤติกรรมสัตว์
เจ้า
นะครับ
เจ้า
ก็คือจะอยู่จุดนั่น
จุดนั้นก่อนที่
เจ้า
อืม
จะถึงวัดกูโบราณสถานวัดกูดินขาว
อ๋อ
ครับ
ก็คือที่มีเหมือนเป็นโดมอยู่
อืม
เป็น เป็นหลังคาอยู่หัน
แม่นครับครับ
เจ้า
อ่า
เป็นเหมือนอัฒจันทร์อยู่ตรงนั้น
เจ้า
ครับ
ก็คือไปจุดนั่น
ครับ
จุดเดียวได้เลย
ได้เลยครับ
ไปร่วมกิจกรรมวันเด็ก
ครับ
ตั้งแต่เช้าถึงเย็นเลยนะถึง
เออ แม่น
ครับ
แลงเลยอืม
แล้วกิจกรรมบนเวทีแล้วเจ้าผอมี มีอะหยังพ้องเจ้า
กิจกรรมบนเวทีก็จะมีกิจกรรมให้ละออนได้เล่นเกมต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีของขวัญแจกให้ละออนมีนะครับ
อืม
มีรถจักรยานนะครับ มีรางวัลหลากหลายมาก
โอ้โห
นะครับ ต้องไปต้องเชิญชวนน้องๆเนาะต้องไปแอว
เจ้า
เจ้า
ดูนะครับเราก็จะอย่างวันนี้หลังจากนี้ก็ต้องไปประชุมนะครับ เตรียมความพร้อม
อ่า
ในเรื่องของจัดการ
เจ้า
กิจกรรมเพราะว่าจะเป็นการให้การบริการ
เจ้า
ต่อละอ่อนและครอบครัวนะครับ การรักษาความปลอดภัยอย่างเงี้ยเราจะต้องวางมาตรการทุกอย่างหมดเลยครับ
อืม ตีจอดลงจอดรถอีแล้วเจ้าผอ ถ้าเกิดว่าไปสวนสัตว์เชียงใหม่วันผูกเนี่ยรถอาจจะเยอะคนอาจจะไปนักเขาจะไปจอดรถจุดไหนหรือว่ามีบริการรถรางอะไรอย่างจะได้พ้องก็
อืม
ครับ
เจ้า
ในในเบื้องต้นเนี่ยเรียนยี่นะครับว่าการเข้าชมสวนสัตว์เนี่ยต้องเอารถไปจอดบนอาคารจอดรถก่อน
เจ้า
นะครับ
อืมเจ้า
พอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยเขาก็ลงมามาซื้อบัตรเข้าชมสำหรับผู้ปกครองเนาะสำหรับละออนเนี่ย
เจ้า
เจ้า
ก็เข้าฟรีอยู่แล้ว
อ
อ่า
นะครับ
า
แล้วก็เดินไปแหมสักประมาณบ่เกินห้าสิบเมตรก็จะมีรถบริการเหมือนรถราง
อ
รถรางเจ้า
นำชมนะครับแล้วก็รถกอล์ฟนะฮะอันนั้นก็คือจุดที่มินิซูจะมี
ืม เจ้า
อ๋อเจ้า
การคือการบริการรถตรงนั้นเลยนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าคนเยอะเนี่ยเรา
อืม
อืม
ก็จะใช้มาตรการก็คือว่าเราจะปล่อยรถเข้าไปเลยถ้าที่จอดรถ
ก็คือขับรถขึ้นไปได้เลย
แมนถ้าที่ถ้าหากว่าที่จอดรถเต็ม
เจ้า
นะครับก็จะเปิดเป็นโซนๆไปแล้วนักท่องเที่ยวก็สามารถขับรถยนต์เข้าไปได้เลย
อืม
นะครับ
อืม
อ่ะ นอกจากหลออ่อนอายุบ่เกินสิบสองปีเข้าฟรีแล้ววันพุธนี้มีโปรโมชั่นไอ้หยังพิเศษก็เจ้าผอเจ้า
ก็โปรโมชั่นวันพรุ่งนี้ก็คือว่ากรณีเข้าสโนว์โดมก็จะลดราคานะครับจากราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทเนี่ยก็จะเหลือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท
อืม เจ้า
นะครับในเรื่องเรื่องของ
อืม
Snow Buddy Winterland
อ่า
นะครับ
เจ้า
ส่วนน้ำก็เข้าฟรี
สวนน้ำกับเข้าฟรี
ครับเล่นกิจกรรมฟรีรับของแจกฟรี
อืม
ดู ไปแอลฟรี
เออ
กิจกรรมฟรีได้ของปิกบ้านมาแหมเนาะเจ้า
เออ แม่นครับ
วันพรุ่งนี้ถ้าไผ่บอกว่าอากาศมันยังบ่เย็นปอเตื้อ ไปสัมผัสความหนาวเย็น
เล่นน้ำถอดเสื้อ
ครับ
ในสโนว์โดม
ครับ
<chuckles> อา
แล้วก็ตีสวนน้ำ
แล้วก็เล่นน้ำเจ้า
ใช่ครับ
อ่า แต่ว่าคุณผู้ชมท่านไหนที่บอกว่า เอ๊ะ วันพรุ่งนี้อายุเกิน สิบสอง แล้ว แต่อยากเข้าฟรีเหมือนกัน
อืม ยาใด
ย่าใดมีบัตรมาแจกเนาะเจ้าวันนี้
มีบัตรวันนี้มี
แม่น
อ่ะ
บัตรมาแจกนะครับ
แล้ว
วันนี้สวนสัตว์เชียงใหม่มีบัตรมาแจกย่ำแหมสักรอบหนึ่งเจ้าคุณผู้ชม
ย้ำแหมกำ
ว่าวันเด็กแห่งชาติปีนี้คุณผู้ชมใครไปแอลโซนไหนในสวนสัตว์เชียงใหม่นักตีสุด
อืม
ตอบคำถามเข้ามาได้เนี่ยเจ้ากับเดี๋ยวเขาจะจับรางวัลท้ายรายการ หนึ่งรางวัลได้สองใบก็คือเข้าได้สองคนนะเจ้า
เจ้า
มีวันนี้มาแจก สิบ รางวัลยี่สิบ
ครับ
ใบด้วยกัน
ครับ
อ่ะ ไผ่ตีรอคอยอยู่ตอบคำถามกันเข้ามาได้เลยนะเจ้า จากเรื่องของวันเด็กเจียวว่าตีเนี่ยหลายคนก็บอกว่าเกียมละ เกียมจะไปแอลละ
แม่นแล้ว
เออเกียมจะไปพอกิจกรรมอะไรอย่างต่างๆ
<chuckles>
จุดไฮไลท์แล้วเจ้าผอ ถ้าไปสวนสัตว์เชียงใหม่แล้ว ถ้าบ่ได้ไปจุดเนี้ยถือว่ามาบ่ถึงเนี่ยเจ้ามีก่อ
อืม
มีหลายจุดเลยครับจริง
อ
ๆแล้วนะครับ
เจ้า
ก็จะเป็นอย่างที่ว่านะครับว่า
ืม
เอ่อ จุดที่ละอ่อนสนใจก็คือ Mini Zoo
อืม
นะครับ
เจ้า
อ่า จุดที่สองก็จะเป็น อ่า Snow Buddy Winterland นะครับ
เจ้า
เอ่อ แล้วก็จุดที่สาม จริง ๆ แล้วแพนด้าเนี่ยเขายังเปิดส่วนจัดแสดงอยู่นะ
มี
อ
ครับ
มีฮื้อพออยู่
ครับ
า
อีกก็เจ้า
มีให้พออยู่แต่เขาใช้แบบ
เจ้า
แบบ อ่า เปิ้นฮ้องว่าใด standee เนาะ อ่
อ๋
อ๋อ เป็นตัวแสดง
าคัน
อ
แทน
ตัวแสดงแทนขนาดตัวจริงเนาะ
<laughs>
อ๋
เต่ากับตัวแต่เลย
อ่า
อ
ครับ
ก็เจ้าอ๋อ
อันนี้ก็เอ่อ
เจ้า
ฮื้อเปิดฮื้อ เพราะว่าโครงการนี้เนี่ยนะครับ เราบ่อยากที่จะปิดเตื้อนะครับ มันอาจจะเกิดความเงียบเหงาเนาะ
เจ้า
เจ้า
<laughs> ก็เลยเปิดไว้นะครับ
อ๋อ
แล้วก็แหม เอ่อ ขึ้นไปจากนั้นเนี่ย คิดว่าในประมาณเนี้ยบ่เกินปีใหม่เมืองเนี่ยจะเปิด อ่า ซูอควาเรียมแหม
อื
นะครับ ตอน
ม
อ๋อ
นี้ปิดปรับปรุงอยู่เนาะ
อ๋อเจ้า
ก็แล้วละกำลังจะ เอ่อ เปิ้นฮ้องว่าใด ตกแต่งเพิ่มเติม
กำลังจะ
นะครับ
อืม
เก็บรายละเอียด
เก็บรายละเอียดตกแต่งเพิ่มเติมที่ซูอควาเรียมนะครับก็เป็นฮะ
อ่า เจ้า
เจ้า
ก็เป็นส่วนจัดแสดงสัตว์น้ำนะครับ ที่ต้องบอกว่าที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยมีทั้ง
อืม
น้ำจืดและน้ำเค็มอยู่อยู่ที่เดียวกัน
เจ้า
นะครับก็เป็นของสวนสัตว์เชียงใหม่เราครับ
เจ้า
อันนี้ก็เป็นแหมจุดหนึ่งที่หลายคนถามกันเข้ามาว่าเมื่อใดจะเปิดเมื่อใดจะเปิด
รอคอย
อืม
เจ้า
ครับ
<laughs> ใครไปแอล
อดใจรอแหมน้อยหนึ่ง เ
อ่า
ครับ
จ้า เห็นบอกว่ามีพิเศษทัวร์หลังบ้านแบบ วี ไอ พี ตวยกะเจ้าท่านผอ
แม่นครับ
เออเจ้า
อ่า เรามีทัวร์หลังบ้านเนี่ย กรณี เอ่อ ทัวร์หลังบ้านเนี่ย คือต้องติดต่อผ่าน Facebook สวนสัตว์ หรือเบอร์โทรเบอร์โทรสวน
เจ้า
สวนสัตว์ที่เขาแจ้งไว้นะครับ
เจ้า
จะมีอยู่สองจุด จุดที่หนึ่งเนี่ย จุดหน้าสวนนกก็จะเป็น อ่า ทัวร์หลังบ้านกระเรียนหงอนผู้
กระเรียนหงอนผู้เออ
นะครับ อ่า นกกระเรียนหงอนผู้นะครับ
อ๋อเป็นนกเจ้า
ครับ เป็นนก จุดที่สองก็เพนกวินนะครับ
อืม
ซึ่งทัวร์หลังบ้านนี้เนี่ย ผู้ใหญ่เนี่ยในราคา เอ่อ สามร้อย สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวราคาอาจจะต้องไปติดตามในเพจแหมกำหนึ่งแต่ว่าหลักๆแล้วก็คือ
นะครับ ติดต่ออีกที ครับเดี๋ยวจะ จำผิด
<laughs> สวนสัตว์เชียงใหม่เขามีกิจกรรม ถ้าไผ่บอกว่าไปแอ่วปกติมันบ่เต็มอิ่มทัวร์หลังบ้านแบบวี
ทัวร์หลังบ้าน
ไอ พี ได้เลย
แม่นครับ
อ๋อ
อ๋อเจ้า
แล้วก็อ่าต้องเรียนให้ทราบนะครับ ในช่วงวันเด็กเนี่ยวันพุธนี้เนาะ
เจ้า
ก็จะมีอ่าเปิ้นฮ้องว่าโคอาล่ามัส
อื
นะโคอาล่ามัสมา
ม
โคอาล่ามัส
จะ โคอาล่ามัสจะมาจัดกิจกรรมนะครับมาผผจญภัยอ่าโคอ่าอย่างก็มัสคอต
ของโคอาลาเนี่ยก็เจ้าอ่า
ของโคอาล่านะครับที่บที่บริเวณส่วนจัดแสดงโคอาล่า
อ๋
อ่าเพราะว่าสวนสัตว์เชียงใหม่มัน
นะครับ
อ
มีหมีโคอาลาอยู่แฮน
แม่นครับ
อืม
บริษัท โคล่ามัสก็จะมาจัดกิจกรรมที่ท่าน
เจ้า โอ
อ๋
นะครับ
้
อ
แล้วหลังจากท่านเนี่ยตั้งแต่วันจันทร์เป็นต้นไปจะจะจัดไปแห่งประมาณเดือนหนึ่ง
เจ้า
ครับ
อ๋อตรง
โอ้จัดต่อเนื่องกันไปเลย
โคอาล่านี่ก่อเจ้า
ครับ ครับ
เดือนหนึ่งอืม
เดือนหนึ่งโค
เออนะคะ
ก็ใคร
ล่ามัส
ขนาด
บ่ทันวันพุธไปได้อยู่
ไปได้ต่อเนื่องไปเลย
เออ
เจ้า
ตลอดทั้งเดือน
แม่น ครับ
เจ้า
นอกจากการทัวร์หลังบ้านแบบ วี ไอ พี แล้วนะคุณผู้ชมไผติบอกว่าเอ๊ะเวลาเขาไปแอวเขาไปหันสัตว์หันน้องนกหันน้องอ่ากวางหัน
อืม
อ่า
มีอะไรอย่างต่างๆเขาอยากจะเป็นผู้อุปถัมภ์ดูแลแล้วเจ้าผออันนี้สามารถทำได้ก็เจ้า
ครับในส่วนของโครงการอุปถัมภ์สัตว์เนี่ยนะครับ
เจ้า
สามารถที่จะบริจาคเงินนะครับมาสำหรับอุปถัมภ์สัตว์แต่ละชนิดนะครับเขาก็จะมีอยู่ สามสี่ กลุ่มนะครับสัตว์กลุ่มสัตว์ปีกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับสัตว์เลื้อยคลานนะครับสัตว์น้ำเนี่ยครับ
อ่าก็สามารถทำได้อีเนาะเจ้า
ก็
อืม
ก็สามารถทำได้นะครับด้วยสามารถที่จะหารายละเอียดได้ที่ Facebook สวนสัตว์นะครับ
เจ้า อา
นี่อ่าคุณผู้ชมกราฟิกขึ้นไผ่ตีสนใจสแกน คิว อาร์ Code หรือว่าเข้าไปพอรายละเอียดนี่เปิ่นก็จะมีตึงกลุ่มสัตว์ขนาดใหญ่มีจ้างเนาะเจ้า
ครับมันเรียกว่า adoption package
อ๋
นะครับ
อืม
adoption
อ
ทีนี้พอเราอุปถัมภ์สัตว์แล้ว เราได้อิหยังตวยเจ้า
อ๋อก็จะได้ใบประกาศนียบัตรของสวนสัตว์นะ
เจ้า
อืม
ครับ ขึ้นที่ Facebook สวนสัตว์เพื่อเป็นการขอบพระคุณ
เจ้า
เจ้า
นะครับจากการที่มือมือความเมตตาสัตว์นะครับอันที่สองเนี่ยผู้ที่ผู้ที่บริจาคเนี่ยก็จะได้ใบเสร็จรับเงินนะครับซึ่งออกถูกต้องตามกฎหมายนะ
เจ้า
เจ้า
ครับและอันที่สามก็คือว่าจะมีบัตรเข้าชมสวนสัตว์ผู้ใดที่
เป็นผู้อุปถัมภ์แม่กะเจ้า
ประสงค์ เป็นผู้อุปถัมภ์มามากก็จะเป็นว่าเข้าได้หนึ่งเดือนเข้าได้มั่นแม่น
เขาได้มัน
เจ้า
แม่น
อ๋อ
ครับ
แสดงว่าแต่ละกลุ่มสัตว์ในสวนสัตว์เชียงใหม่เนี่ยก็จะบ่เต่ากันการอุปถัมภ์
แม่นครับมันจะมีขนาด
อืม
อ๋อ
ไซส์ตัวเองนะครับ ขนาดไซส์
เจ้า
เล็กกลางใหญ่
อ๋
อ๋อ
สามารถจะ
อ เจ้า
ไปเลือกได้เลยตามแพ็กเกจที่เขามีไว้
หนึ่งตัวนี่สามารถมีผู้อุปถัมภ์ได้กี่คนเจ้าผอ
อืม
แล้วแต่ครับ แล้วแต่ได้หมดเลย
อ๋
ได้เลยไผ่ชอบ
ครับ
อ
อะไรจะไปอุปถัมภ์ร่วมกันได้เลย
ได้เลยครับได้เลยร่วมกันได้เลยครับ
อ๋อ
เฮาระบุได้ก่อเจ้า
ได้ครับ เปิ้ลเปิ้ลมีเปิ้ลมีไว้ให้
เจ้า
คือเลือก
นะครับว่า อ่าให้เลือกว่าเขาจะชอบสัตว์ประเภทไหนชนิดไหน
อ๋อ
อืม
ครับ
เจ้า
อย่างตะกี้ที่ภาพขึ้นมาเฮอก็จะมีจะมีหลายอย่างน้องลิงก็มีอ่ามีสัตว์หลายประเภทที่จะให้เราได้เลือกว่าเราจะอุปถัมภ์
อ๋อ หรือว่าชอบตัว
สัตว์
ครับ
ตัวไหน
ไหน เจ้า
อืม
อาเจ้า
เออคุณจันจิราต้องไปนะ
ต้องไป
อื
ต้องเป็นผู้อุปถัมภ์สัตว์นี่
ม
<chuckles>
นี่นี่
อืม
เออมีจ้างมีนกมีแพนด้าแดงเรามีเสือมีหลายอย่างเลยอ่ะสนใจเข้าไปพอรายละเอียดกันนะเจ้า
เจ้า อืม
นอกจากกิจกรรมวันเด็กนอกจากการอุปถัมภ์สัตว์แล้วต้องบอกว่าสวนสัตว์เชียงใหม่เนี่ยเปิดมีกิจกรรมพิเศษ
ครับ
นักขนาดเลยนะเจ้าหมอเจ้าตอนนี้ก็ยังมีต่อเนื่อง
ครับ มีต่อเนื่องนะครับ อย่างที่เรียนให้ทราบตอนต้นรายการอะว่าเข้าไปปุ๊บเนี่ยเขาจะรังสรรค์ปลูกดอกกล้วยไม้สวยงามสามารถไปถ่ายได้ขึ้นมาเชียงใหม่หรือภาคเหนือเนี่ยไม่ต้อง
อ่า อืม
เจ้า
ถ่ายรูปกับดอกไม้งามนะครับ
<laughs> แล้วก็ต้องเป็นน้องไม้ตีสวนสัตว์เชียงใหม่ <laughs> จะได้แอลสวนสัตว์ตัวนะเจ้า
แม่น แม่นครับ
<chuckles>
ต้องบอกว่าเขามาแอลสวนสัตว์เชียงใหม่เนี่ยคุ้มค่าหลายอย่างนะครับนอกนอกเหนือจากจะมาถ่ายรูปกับสวนดอกกล้วยไม้งามๆนะครับ
เจ้า
เจ้า
สวนเฟิร์นงามๆนะครับก็จะมีการได้พบปะเรียนรู้ในเรื่องของชีวิตสัตว์ป่าตัว
อ
สัตว์น่าฮักน่าฮักตัวนะครับ
ืม เจ้า
แล้วก็มีกิจกรรมหลากหลายมากนะฮะราคาก็
บะแป้งนะ
บ่แพง
อืม
เจ้า
ครับ
เจ้า
ครับ
ก็ต้องบอกว่ามาตี้เดียว คุ้มค่า
คุ้มค่า
ดูได้ตึงสวนดอกไม้เช็กอินถ่ายรูปนะเจ้า
อื ม
ครับ
แล้วก็สวนสัตว์
แม่น
อืม
อ่ะ ไหนๆก็
แอลได้เต็มเต็มอิ่ม
จะไปแอวกันแล้ว
เจ้า
เฮามาจับรางวัลกันดีกว่าเจ้า
แจกเลยดีกว่าเนาะ
แจกเลยดีกว่า
ไม่ไม่ต้องรอให้ถึงวันเด็กพรุ่งนี้แจกวันนี้เลย
พิธีกรก็ลุ้น
อืม
ลุ้นมาก <chuckles>
อืม
อ่าวันนี้ยันติบอกคุณผู้ชมว่ามีสิบรางวัลบัตรจำนวนซาวใบหนึ่งรางวัลเนี่ยได้บัตรสองใบเข้าได้สองท่านนะเจ้าเขาจะแจกคุณผู้ชมเผื่อไผ่อยากจะไปแอลวันเด็กวันพรุ่งนี้ยังไม่มีบัตรเตื้อ
ไผ่นะ เจ้า
ครับ
บ่อยากไปซื้อบัตรวันนี้ได้ฟรีเข้าไปแอลกันอ่ะขอ
อันนี้ได้ฟรี
เจ้า
อนุญาตให้ท่านผอจับเลยแล้วกันนะเจ้า
ครับ
ห้ารางวัลเจ้าผอเจ้า
ห้ารางวัลครับเอาละห้ารางวัล
ห้ารางวัลผอมือแม่นอะไรเนอ
ไผ่จะเป็นโชคผู้โชคด
หก
หกเจ้าอ่ะหก
ี หก
หก
เฮาคนละสองอ่ะคุณจันจิลาอ่าผู้โชคดีคนแรกผอเปิดได้เลยเจ้า
อ่า อ่า
ชอบอควาเรียมนะครับ
อ่า
เด็กชาย อิงครัตน์แสนบัวผัด
นี
อำเภอ่เมืองจังหวัดเชียงใหม่
เย่รางวัลแรก
รางวัลแรกอ่า
ไปแล้วรางวัล
ต่อไ
เชิญนะ
แรก
ป อ่า ต่อไปเจ้าคุณผู้ชม บอกว่าชอบโซนนกเพนกวิน คุณบุญยรัตน์ขอดจันทร์จากจังหวัดเจียงใหม่เหมือนกันนะเจ้า
อืม
ขอแสดงความยินดีตัวนะเจ้าอ่า
อ่า
ท่านต่อไปนะเจ้า คุณเทียนชัย สลัดยนันท์ชอบอควาเรียมเจ้า
อ่
อันนี้ต้อง
ครับ
า
อดใจรอแหมน้อยหนึ่งเนาะ
แม่เจ้า
จากเฟซบุ๊ก
เจ้า
นะครับชื่อคุณอะไรอะทิฟายนะครับ
เจ้า
ชอบเพนกวินครับ
อ่า
อื
เพนกวินเหมือนกันนะเจ้า
อืม
อ่า แหมหนึ่งท่าน คุณคุมายามาโต้นะเจ้า ถ้าอ่านผิดขอสุมาตัวนะเจ้า
อืม
อันนี้เป็นชื่อจาก Facebook บอกว่าชอบเพนกวินแล้วก็อควาเรียมตัวนะเจ้า อ่า
ท่านต่อไปนะเจ้า คุณหนูนาบริหารชมทุกโซน
โอ้
เอาไปเลย
เออ เออ
<laughs> เอารางวัลไปเล่ย
อา ชมทุกโซน
เจ้า
ครับ คุณจุธามาศกันทวงศ์อุโมงค์ใต้น้ำนะอควาเรียม
นี่ อควาเรียมนะ
เจ้าอควา
นะครับครับ
เจ้า
เรียมเจ้า
ครับ
อ่า และแหมทานถึงคนคุณนิสาเอกพัฒนาชัย บอกว่าชอบทุกโซนเหมือนกัน
นั่น
เออ เนี่ยนะเจ้าชอบทุกโซนเลยนะเจ้า
อืม ต้องเอาใจเห็น
อืม
อ่าเอาใจ
หน่อย
อืม
อ่า ท่านต่อไปนะเจ้า ไอนอนปืนกากนะเจ้า ชอบสโนว์โดมเจ้า
นี่
อืม
และท่านสุดท้าย
สุดท้ายคุณสุชามาศนะครับ กันทวงศ์ชอบโซนเพนกวิน
นี่
นะ
อ่ะ เป็นซิปทันตีได้รับรางวัลเป็นบัตรเข้าชมสวนสัตว์เจียงใหม่สิบรางวัลหนึ่งรางวัลเนี่ยเข้าได้สองท่านนะเจ้าก็สามารถติดต่อขอรับได้ตี
ครับ
NBT North เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะติดต่อปิ๊กไปส่งบัตรให้ทำกำหนึ่งนะเจ้า
ครับ ครับ
ต้องบอกแหมกำว่าบัตรนี้ใช้ได้ได้ถึงวันที่เจ็ดเมษายนนะเจ้า
เจ้า
ครับ
บ่ได้ใจวันผูกวันเดียวนะเจ้าหอ
ครับ
อืม
เจ้า
แม่น
<laughs> ใส่ได้ยาว
ใช้ได้ ยาวๆเลยเจ้า
เพื่อใครตีบ่ได้มีโอกาสบ่ว่างไปวันผูกก็สามารถไปแอลได้จนถึงปู้เลย เจ็ดเมษายน
เจ็ดเมษายน
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เอาละจ้าคุณผู้ชมวันนี้ผอ.มาประชาสัมพันธ์กิจกรรมดีๆ วันเด็กแห่งชาติตีสวนสัตว์เจียงใหม่ เจิญจวนนะเจ้าเป็นแห่งหนึ่งสถานตี
ครับ
ตียาจะฮื้อไปและเรามีกิจกรรมอัดแน่น
เจ้า
มีความน่าฮักของตึงมัสคอต
อืม
แล้วก็น้องๆสัตว์
ครับ
รออยู่ตีสวนสัตว์เจียงใหม่ก็ไปแอวกันได้วันผูกตั้งแต่เจ้าเลยนะเจ้า วันนี้ยินดีนักๆเจ้าทางด้านของผอ.วุฒิชัยมุ่งมานผู้อำนวยการสวนสัตว์เจียงใหม่ตีมาอู้จ๋าในรายการของเราขอบคุณเจ้า
ครับขอบพระคุณครับขอบคุณท่านผู้ชม
ขอบคุณเจ้า
ขอบคุณสำหรับรางวัลตัวนะเจ้าผอ.
ครับ ครับ
เจ้า
เจ้า
ครับ ขอบคุณ
แจกตลอด
แจกตลอดมีเยอะจริงๆ
คุณ สุมัชชานะครับคุณจันจิรานะครับ
เจ้า
เจ้
ขอบคุณมากครับ
เจ้ายินดี
า
ครับ
เจ้า กับเดี๋ยวช่วงนี้ย่างกันกำเดียวเจ้าคุณผู้ชมช่วงหน้าติดตามช่วงสุดท้ายของรายการเจ้านิติภาคเหนือเจ้า
อัปเดต อัปเดต กูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากูกูเจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ภาคเหนือ